Welcome back to มหานครนิวยอร์กกันอีกแล้วนะครับเนื่องจากอุ้ยเกมสร้างมาแล้วไม่ใช่แหละแล้ววันนี้เราจะมาเล่นอสูรกายตัวนี้นะครับนะโอ้โหตัวอะไรเว้ยเดสทอยย่านั่นเองนะครับซึ่งมันก็คือผู้ทำลายล้างอย่างแท้จริง
มันโผล่มาใน Godzilla Burning นะครับนะปี 1995 ซึ่งมันก็มีเลือดเท่ากับ Godzilla เลยนะครับนะโห 660,000 เนี่ยใช่เลยครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะมันมีถึง4ร่างเลยทีเดียวนะครับนะมันจะมีร่างที่บินได้ร่างตัวเต็มใบแล้วก็ร่างที่เป็นตั๊กแตนแล้วก็มีร่างที่เป็นตัวอ่อนนะครับและวันนี้มันจะมาจัดการนี่โอ้โหไอพวกนี้นะครับนะมหานครนิวยอร์กนี่แหละมันจะมาถล่มให้หมดเลยซึ่งผมก็มีหัวหน้าเป็นคนนี้นะครับซึ่งมีเลือดถึง20 คูณ 20 กันทีเดียวนะครับเรามาดูว่าจะเป็นยังไงในสู้กับเดสทอยย่านะครับมาดูกันเลยโอเคตอนนี้แมตช์เริ่มแล้วนะครับยิงมันบุกเข้าไปปัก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 โอ้โหมันยิงเลเซอร์ถึง200,000เลยทีเดียวมันไม่กลัวกูมั่งหรือไงวะโอ้โหแก๊สพิษมาแก๊สพิษมันบุกมันวิสัยชัดก้าโอ้โหเจ็บเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมไปเล่นตัวอื่นดีกว่า
โอ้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 ก็จะจัดการพวกเจ้าหมดเลยว่าแต่ตัวที่มันอยู่ตรงตีนกูทำไมมันไม่ตายทีวะอ้าก็ตีมันไม่ได้ รังติดเหนียง
กูล่ออยู่เพื่อนโจมตีมันเลยนี่นะครับนะมีทหารคนหนึ่งล่อให้อยู่นะครับนะซึ่งไอ้หมอนี่มันก็ไม่สามารถโจมตีได้แต่ผมเล่นไปมาดีกว่าโอเคอุ้ยกูจะตายแล้วกู ตายเรียบร้อยนะฮะ ผมสร้างความวิบัติให้เนี่ยแล้วมันออกมาได้นะครับเนื่องจากมันมีปีกถึง4ปีกเลยทีเดียวนะครับได้โอ้ยโอเคพวกเราจะยิงปีกมันเนื่องจากปีกมันนั่นแหละคือจุดออกของมันมันไม่มีชุดเกราะยิงมันปัก ปักเฮ้ยระวังระวังมันจะหันหน้ามาหาแล้ว อุ้ยเกือบโดนกูอีกเวรเลย มันมีแสงอะไรตรงเขาด้วยวันน่ะ
ข้าต้องหนีให้ได้
ออกไปโอ้โหมันอยู่ตรงหน้าข้าเลยดีกว่าโอ้ยเพื่อนไหวไหมนะโอ้โหนี่โจมตีระยะประชิดเลยนะครับอ้าวอุ้ยอุ้ยเพื่อนกูตายแล้วชิบหายแล้ววิ่งมันจะฆ่ากูแล้วออกไม่ได้ ออกไม่ได้ไปทางนี้ก็ได้ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะ
เรียบร้อย
พวกเราใช้ซากตึกเป็นที่กำบังซากตึกสามารถกำลังเราได้นี่เป็นไงล่ะฮ่าข้ารอดฮ่าบอกเลยว่าข้ามันฉลาดโอ้ยเกือบโดนนะเนี่ยไม่เป็นไรตึกทับกูกูยังไม่ตายเท่าโดเลเซอร์เว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังให้ดีนะทุกคนไม่นะเพื่อนเราตายไป2คนแล้วโอ้ไม่นะนี่มันปืนของเพื่อนเรานี่หว่ามันยังมีแก๊สพิษอยู่เลยถ้ากูเปลี่ยนปืนไม่ใช่ปืนที่มันอยู่บนพื้นได้จะไปล่าโอ้โหพวกนี้เนี่ยโอ้โหตึกแม่งถล่มไปเลยอ้าวแล้วคราวนี้เหมือนคอมมานโดตัวเดียวก็คือผมนั่นเองนะครับผมที่ติดตรงนี้กูไปไม่ได้
โอ้
ลุกไม่ขึ้นเว้ยมันมาแล้วขายแล้วกูตายแน่เลย
โอ้โหผมไม่น่าพูดเลยตายจริงด้วยอ๋อข้าคือเดสทอยาหรือฉายานั่นก็คือ
ไอ้มะเขือเทศติดปีก
เฮ้ยไม่ใช่ แม่ใครมันพูดตะกี้บอกมันสิ
ฮะพวกแกน่ะเหรอที่ว่าข้าวไปไอ้มะเขือเทศอะไรสักอย่างนะ
ไม่ได้พูด
คนที่พูดนะเหรอฉันยังไงเหรอโอ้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 ข้าคือ Burning Godzilla โอ้โหเจ้านะเหรอ Burning Godzilla ได้ข่าวว่าเจ้ามีพลังทำลายล้างถึงระดับที่สามารถระเบิดโลกได้เลยใช่ไหมล่ะแต่ข้าก็มีข่าวร้ายให้เจ้าเหมือนกันนะก็คือตอนนี้ข้าได้ฆ่าลูกของเจ้าไปแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์แล้ววะ
และตอนนี้ดูเหมือนว่าเดทอยาจะติดอยู่ข้างในนะครับ <laughs> ติดอยู่พร้อมกับไอ้ออปป้าเกาหลีตัวนี้เลยอะไรนะเจ้าฆ่าพ่อข้าเจ้าฆ่าลูกข้าอย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องชดใช้ โอเคตอนนี้นะครับนะศึกระหว่าง Burning Godzilla ปะทะกับ Destroyer นะครับนะศึกในตำนานของปี 1995 เลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่า Destroyer จะเหลือเลือดเยอะกว่าแต่ด้วยพลังแห่ง Flamethrower ทำให้เลือดตอนนี้เลือดเท่ากันแล้วก็ตู้โอ้เอาเฮ้ยเฮ้ยเสมอ เฮ้ยมันหายากมากเลยในการที่จะเสมอกันแบบเนี้ยมันยากมากเลยแต่ที่เราชนะเพราะว่าผมมีอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ว่าไงครับแล้วกูจะไปลงดูซากศพมันนะอย่าเอาอีกชิบหายกูติดเอาทำไงดีวะเนี่ยผมออกไปไม่ได้อะโอ้โหมันสูงเกินไปอะโอเคนะก็เอาเป็นว่านี่นะครับนะก็คือเสมอกันนะครับสำหรับ Destoroyah กับ Burning Godzilla แต่ว่ามันไม่มีตัวระเบิดเลยนี่เอาล่ะตรงนี้แหละตู้มโอ้ยกระเด็นเลยฮะ และนอกจาก Destoroyah วันนี้ก็จะมาเล่น Burning Godzilla กันด้วยนะครับนะโอ้โหดูหน้ามันดิ <laughs> ดูจริงหน้ามันก็ตลกดีเหมือนกันนะครับเลือดมันได้กว่า Destoroyah เลยนะครับก็เป็นเลือด basic ของก็อดซิลล่าเนาะและตามตัวมันก็เต็มไปด้วยโอ้โห flamethrower แล้วก็ประกายไฟเต็มไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบ แสงมันวืบวาบมากเลยเพราะว่ามันไม่มี glowing eye ที่เป็นสีส้มนะมันมีแต่สีแดงกับสีเหลืองไปเลยนะแต่นี่ไม่เหลืองหรอช่างมันได้มันเป็นไฟกัน และข้างในของตัว Burning Godzilla ก็จะเป็นหัวทีเล็กลูก GM เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากมันพ่นไฟได้เนาะและส่วนกลีบหลังมันนะครับนะก็จะเป็นผมชอบตรงนี้มากเลยเว้ย <laughs> มันมีตาด้วย สมมติว่ามันไม่มีหัวนะครับแล้วก็นำมาสู้กับกอริลลายักษ์เนี่ยมาดูว่าอาวุธที่เหลือของมันนะจะสามารถโจมตีกอริลลายักษ์ที่เลือด400,000อุ้ยโอ้โหโคตรแรงเลยโอ้ flamethrower นะครับนะอยู่ตรงประมาณสักสะโพกมันอะแรงมากเลยนะตรงนั้นดูดิดูดิโอ้โหแป๊บเดียวนะครึ่งหลอดแบบแรงจัดเลย ส่วนครีบหลังมันนะครับนะตรงนี้คือแบบโอ้โหเด่นสุดในกอซิลล่าทั้งปวงแล้วคือผมชอบครีบหลังแบบนี้มากเลยนะมันดูแบบขัดๆดีแต่ว่ามันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะส่วนตรงหางมันนะครับนะก็จะเป็น glowing eye หมดเลยเนาะมันก็ใช้ได้นี่หว่า glowing eye ตรงหน้าอกอะแต่ว่าถ้าใช้ตรงหน้าอกนะมันอาจจะแบบแสบตาเกินไปจนมองไม่เห็นว่ามันเยอะมากเลยอันนี้ขนาดแค่ไฟมันยังแสบเลยเนี่ย Flamethrower นะมี2อัน2อันนี้เลยนะครับนะแล้วก็ไม่มีอะไร damage ก็แรงเหมือนเดิมนะครับ damage แรงจริง สำหรับตัวของ Destoroyah นะครับนะมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับมันมีไอแสงไออะไรวะ <laughs> เขาเรียกอะไรไอ sparkle ใช่ไหมไม่ใช่มันเป็นไฟ เรียกอะไรช่างหัว สำหรับหน้าตามันนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะมีตาถึง3ตาเลยเดียวคือตาที่มันไฟตาที่เป็นสีเหลืองแล้วก็ตาของทีเล็กแท้ๆนะครับ <laughs> สำหรับหัวมันนะครับนะข้างบนหัวมันก็จะมีแสงไฟโอ้โหอลังการมากๆนะครับแต่ว่ามันก็แค่
Plasma Cannon แค่นั้นเองอะ
หน้าอกนี่เคลือบไปด้วยทองด้วยนะครับนะโอ้โหหายไปหมดเลยแล้วมันก็มีแสงตรงนี้ด้วยนะครับนะไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรเนาะส่วนแขนของมันนะครับดูเหมือนว่าจะมีแค่กระดูกเท่านั้นนะครับนะแล้วก็เป็นแบบต่อมาเนาะไม่ได้เป็นแขนแบบมีข้อนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีก็ได้ส่วนตรงนี้ผมไม่รู้มันจะเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าน่าจะเป็นหูแล้วกันนะหูของเดททอยย่าก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละแล้วตรงท้องมันมีอะไรด้วยวะอุ้ยโอ้โหเป็นหนามเลยนะครับโอ้ยบอกเลยว่าผมแบบเท่มากอุ้ยอะไรหายวะปีกหายส่วนหางมันนะครับนะเป็นหางแบบจระเข้เลยนะครับแล้วก็มีหนามเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ราคาเลยแค่310 บาทเท่านั้นเอง ครับถ้าลบไอ้พวกหนาที่ออกหมดเลยก็น่าจะเหลือแค่ราคาทีเล็กอย่างเดียวนะมันสามารถปล่อยพลาสมาได้ออกได้จากทั้งทางปากแล้วก็ทางเขาบนหัวมันเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าพลาสมาเนี่ยมันไม่แรงเท่าก็อดซิลล่าแบบเวอร์ชัน original หรอกแต่ว่าเอาจริงมันควรจะแรงกว่านะและไม่ได้นะจะให้คองแพ้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องดันเอาดิบอกเลยคิงคองอัพแค่เลือดเท่านั้นพอนะครับแล้วที่เหลือให้ตากล้องจัดการเองมานี่มาได้โอ้โหไปแล้วนะครับ ตูมเรียบร้อยตายแบบล่างไม่แหลกนะเนื่องจากมันปรับไม่ให้มันตายแหลกตายแหลกคืออะไรวะจำเลย ต้องให้มันเจอกับบิ๊กกอซิลล่าบ้าพลังกระมังถังแตก บอกเลยว่าเลือดเท่ากันนะครับนะเพราะว่ามันเป็นคนสร้างคนเดียวกันเนาะแล้วก็ดูเหมือนว่าเดททอยาจะตัวสูงกว่านิดหน่อยว่ามินขึ้นมาช่างมาเดี๋ยวตามจริงแล้วนะไอเดททอยาเนี่ยมันสูง120เมตรใช่ไหมส่วนกอซิลล่านี่ก็สูงประมาณ 119.5 เมตรหรือเปล่าวะจำไม่ได้ผมจำอะไรได้มั่งมัน <laughs> ว่าแต่ทำไมลำแสงกอซิลล่าที่มีแค่ลำแสงเดียวมันแรงกว่าลำแสงที่โอ้โหมี2ลำแสงกันเลยทีเดียวนะเนื่องจากไฟสีฟ้ามันน่าจะเบาน้อยกว่าไฟสีม่วงอุ้ยแต่ตอนนี้กอซิลล่ากัดแขน <laughs> กอซิลล่ากัดแขนผมว่านะสิ่งที่มันเป็นภาระสำหรับเดททอยามันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือปีกมันนั่นเองนะปีกมันไม่ได้มีเกราะหุ้มไงเพราะฉะนั้นมันก็จะโดนโจมตีทั้ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทได้ง่ายนะครับนะนี่กอซิลล่าออกมากอซิลล่าเอ้ยโอ้ผมช่วยเดททอยาไม่ได้กอซิลล่ามันไม่พุ่งมาออกมาดิกอซิลล่าเอ้ยเรียบร้อยแล้ว <laughs> คราวนี้กอซิลล่ากันตายอุ้ย นี่มันพ่นไฟแบบจอห์นวิก
นี่ยิงแบบจอห์นวิกยิงแบบจอห์นวิก
โอ้มันเกี่ยวอะไรกับไอ้เจ้าโปเนี่ยแกโดนแย่โอ้แล้วกอซิลล่านะใช้เปิดโปนะครับนะระยะไกลกว่าถ้ากอซิลล่าระยะไม่ไกลกว่านี่ก็สูสีนะสูสีใช่สูสีสูสี
Okay.
โอ้ตะกี้เจ้าข้าเนี่ยถอยยาไปอย่างนั้นเรื่องมันต้องมาเจอกับข้านี่คือศึกของสองกอซิลล่านะครับนะ ทำไมฉันมีเอฟเฟกต์มากกว่าแกทำไมวะเนี่ยเอฟเฟกต์อะคนที่มีเอฟเฟกต์มากกว่ามันต้องโหดกว่าสิวะ <laughs> ว่าอย่างไงฉันมีอาวุธมากกว่าฉันมี flamethrower แล้วก็พลาสมาทีเล็กเฮนะจะบอกให้โอ้โหแกเต็มตัวตายได้เลยอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะโหดกว่าจริงๆนะครับนะเนื่องจากตัวมันอ้วนกว่าหรือเปล่าวะเนี่ยได้ตัวอ้วนกว่าแล้วก็ซิลล่าตอนนี้โดนลุม1 ต่อ 3นะครับนะเพราะว่ามันมี flamethrower อะมันโกงอะเรียบร้อย คอหักตายเลย <laughs> เอ้ยแล้วทำไมตอนสู้เดททอยามันสูสีกันวะก็คือกอซิลล่าที่โหดที่สุดณใต้มหาสมุทรมีจักรวรรดิสโตนโอเชียนซึ่งก็มีราชาปัญแยส่วนแม่มันก็เป็นหมึก แล้วก็มีเหล่าทหารเฝ้ายามเป็นวานออก้า
เฮ้อวันนี้เป็นวันที่สดใสสมบูรณ์จริงๆเลย ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูหลานของเจ้าสิวิ่งเล่นกันสนุกเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยว่าแต่นั่นมันตัวอะไรครับท่านแม่นี่มันไซบอกไก่ไซบอก
วันนี้ข้าจะมาปล้นอาณาจักรเจ้าข้ามาปล้นเดียวขอ200,000ใน2 นาที
กูว่ามันคุ้นๆไปไหนก็ไปแป๊ะไอ้ไก่
ถ้าแกไม่ยอมให้เงินกับฉัน ฉันก็จะจัดการแก ย่า ไม่เยี่ยมตกแล้วนี่ยิงแบบจอห์นวิกยิงแบบจอห์นวิก
เฮ้ยลูกอย่าเข้าไปลูกทหารไปปกป้องลูกข้าเดี๋ยวนี้อย่าไอชิบหายลูกกูตาย ทหารกูไม่ได้เลือกเลยจริงๆนี่กัดมันกัดมันโอ้ทหารกูตายหมดเลยเหรอโอ้ยระวังด้วยครับหัวหน้ามันมีเลื่อยไฟฟ้าโอ้ระวังด้วยนะราชินีว้าราชินีกูโดนปัดหมึกปัดแล้วเนี่ยอ้าไปนะโอ้เรียบร้อยตายห่าเฮ้ยทุกคนดูฉลามตัวนี้ดิ <laughs> มันกัดคอไก่แก่นเลยนะ อย่าโบลิดอย่าเข้าไปเดี๋ยวโดนไฟเป็นไรกันเอื้อกูบอกแล้วมึงไม่ฟังกูแต่ว่ามันยังไม่หมดหรอกนะข้ายังมีแก๊งปลาเอาปลากูหายไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> แค่นี้เองรอไอ้พวกกระจอกนี่ยิงมันสายโชว์ไปหน่อย <laughs> ว่าไงปลามันอยู่ไหนวะโอ้นี่ไงปลา <laughs> แม่งติดหลังเสาไอ้นี่เอาละพวกเราไปจัดการมามึงมองมาตรงนี้ดีว่าเออนั่นแหละนั่นแหละไปจัดการไงกันไก่กันกระต่ายซะเย้ไอ้ไก่น้อยไอ้ไก่กันไก่น้อยเงียบสมังไอ้พวกนี้เนี่ยบอกแล้วไม่ให้เงิน200,000มันก็ต้องเจอคนจะทำลายความเรียบเนี่ยฮะเนี่ยปั่นมาเลยเสาเนี่ยไงเป็นไงอ่ะแกเริ่มผุพังแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> บอกเลยนะครับนะว่าไก่กันเนี่ยมีเลือดถึง900,000เลยทีเดียวนะครับนะนี่มันเป็นไก่กันฝันน้ำวอนะเพราะว่ามันมีเลื่อยหมุนได้ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่ เอื้อเป็นไงล่ะกูยังอยู่ <laughs> เขาบอกแล้วว่าข้าไม่ใช่ไก่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าตะกี้เห็นกระดูกด้วยแล้วมันเอา robotic part มาใส่หมดเลยไหมเนี่ยโอ้โหมอสโก
โอ้สวัสดีฉันคือไซเบอร์คองฉันเป็นไซบอร์กนะแล้วแกเป็นใครเหมือนจะเป็นไซบอร์กเหมือนกันนี่นะ
You can count me Gigan.
อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไซบอร์กกับข้าไหมล่ะ
Wait a minute you decide us. ฉันว่าการได้เข้าร่วมกับกลุ่มไซบอร์กเนี่ยมันก็เป็นความคิดที่ไม่เลวเหมือนกันนะ โอเค ฉันขอเข้าร่วมด้วยแล้วกันนะ
ดีมากเลยมาเป็นสมาชิกกลุ่มของเราซึ่งฉันก็เป็นหัวหน้าของไซบอร์กนะพอถึงแกอาจจะสามารถชนะฉันได้แต่ว่าฉันมีความคิดที่ฉลาดหลักแหลมฉันไว้วางแผนโดยเฉพาะเลยล่ะบอกเลยว่าถ้าแกเชื่อฟังคำสั่งฉันเราจะสู้กับใครก็ชนะหมดอ่ะ
ฉันไม่มีปัญหาการที่จะต้องเป็นลูกน้องใครหรอก
เอาล่ะตอนนี้ฉันถือว่าแกจะเป็นสมาชิกของกลุ่มเราแล้วกันนะเพราะฉะนั้นฉันขอทดสอบพลังของแกหน่อยละกันนะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ได้เลยเพื่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก
โอ้แกมี missile ด้วยเหรอแกนี่มันเจ๋งจริงๆเลยฉันบอกให้นะว่าตัวฉันแม่งไม่มีประโยชน์อะไรตรงไหนเลยเนี่ยหมัดกูก็ไม่มีประโยชน์ตรงไหล่กูไม่ทำให้กูเดินช้าลงสิ่งที่มีประโยชน์เพียงอย่างเดียวกูก็คือลาเลเซอร์นี่แหละแล้วก็เลือดอมหาศาลจะบอกให้เฮ้ยแกแกล้งใจเย็นนะเพื่อนจะติด bug นะเว้ยเฮ้ยถ้าฉันนอนหงายฉันจะติด bug นะจะบอกไปก่อนเนี่ยไอ้คิงคองมันติด bug นะครับนะถ้ามันนอนหงายขึ้นเนี่ยหรือถ้ามันโดนทับอยู่เนี่ยก็คือมันจะแบบไม่สามารถตอบโต้ได้เลยนะมันต้องยืนให้ได้ก่อนนะเอาล่ะฉันถือว่าแกค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะสำหรับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่ฉันชอบเรียกมันละแกค่อนข้างจะเก่งพอใช้ได้เลยเพราะว่าอาวุธแกมันครบมือทั้งหางทั้งมือทั้งหัวทั้งเลเซอร์นะแต่ว่าฉันก็ยังชนะแกอยู่ดีนะฮะ โอเคอุ้ยทำไมร่างกายแกเป็นอย่างนี้เกือบตายไปงั้นเนี่ยโอ้โหเล่นเอาซะหัวเลยทีเดียวนะไก่แกนดีมากเลยสำหรับไซบอร์กจากต่างดาวเอาล่ะคราวนี้เราก็มาร่วมมือกันละกันนะไก่แกนไก่แกนเฮ้ยไก่แกนฉันเรียกแกทำไมแกไม่ขานรับฮะไก่แกนโอ้โหเฮ้ยไก่แกนตะกี้เป็นอะไรทำไมไม่ขานรับฉันนะฮะไก่แกนมึงเล่นทุบกูเอาทุบกูเอา CPU กูพังอะดิเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้หรอวะ
Why not?
เอาล่ะผมรู้สึกว่าผมคิด story ไม่ออกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมานี่เราจะมาค้นตัวไก่แกนดูนะครับนะว่าข้างในตัวของไก่แกนเนี่ยมันมีอะไรมั่งบางคนก็เรียกไก่กันบางคนก็เรียกไก่แกนนะครับนะแต่ผมชอบเรียกว่าไก่แกนอุ้ยหัวหายไปเลยซึ่งสำหรับหัวมันนะครับนะดูเหมือนว่าจะมีตาเลเซอร์ไหมไม่มีนะเอาล่ะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนรอบคอนะครับนะนี่คือไหล่มันโอ้โหไหล่มันอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะอันนี้ผมชอบไหล่สุด
ไหล่มันเท่มากนะโอ้โหคิดได้ไงวะเนี่ยแล้วก็มีประกายไฟด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรส่วนตรงนี้ดูเท่มากเลยสำหรับแขนซ้ายของแขนขวาของมันนะครับนะก็จะเป็นหนามทิ่มอันใหญ่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็มี lightning gun ด้วยนะครับแล้วก็มี missile ด้วยนะครับนะก็จะมีอาวุธประมาณนี้นะสำหรับแขนข้างหนึ่งแล้วมันก็มี flamethrower ด้วยนะครับนะโอ้โหอยู่ข้างในไอ้ missile เลยนะครับและส่วนตรงนี้ก็เป็นปกติเนาะและนี่ก็คือต่อมาเรื่อยๆนะครับนะซึ่งมันมีที่หมุนตรงนี้ด้วยนะหมุนอยู่ตรงนั้นเลยอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเช่นกันก็คือตรงปีกมันนะครับนะโหปีกมันนี่แบบเท่สุดๆไปเลยนะครับดูดิโอ้โหถามว่าผมสร้างได้ไหมโอ้โหก็สร้างได้นะถ้าผมมีเวลาพอแต่พอดีผมไม่มีเวลาไงผมต้องเอาเวลาไปออกแบบรถเทสลาใหม่ของอีลอนมัสก์นะครับนะเขาสั่งให้ผมทำในปี 2022 นี้ ส่วนหน้าอกมันก็มีหนามเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีอะไรต่างๆที่แต่งขึ้นมาให้มันดูเท่นะครับนะแล้วมันก็เท่มากๆจริงๆด้วยส่วนตัวนี้นะครับนะส่วนหางมันก็จะเป็นชิ้นส่วนลำตัวของลูก GM เหมือนเดิมนะครับนะตาม step นะครับแล้วก็จะมีหนามตรงปลายด้วยนะก็จะเป็นตาม step ของไอ้พวกไซบอร์กพวกนี้เลยนะมันจะมีหนามตรงปลายผมว่าอาวุธส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ตรงแขนมากกว่านะครับนะเพราะว่าหัวมันเป็นหัวคนไงหัวไม่ใช่หัวทีเล็กนะครับซึ่งสำหรับเท้ามันนะครับเป็นเท้าของโคซาล็อกเนาะซึ่งก็มีเลือดเท่ากับทีเล็กเลยนะครับแต่ว่ารูปร่างมันจะไม่เหมือนกันนะถามว่าของใครดีกว่าผมว่าของโคซาล็อกดีกว่านะเพราะว่ามันเล็กกว่าเพราะฉะนั้นมันจะครอบคลุมได้ง่ายกว่าเอาล่ะนี่คืองานแรกของเจ้านะไกแกนก็คือการไปถล่มไอ้2ตัวนั้นเลยนั่นก็คือเดสทรอยาและก็ Burning Godzilla ตัวนั้นแหละโอ้อย่าคิดว่าเป็นเหล็กแล้วมันจะเจ๋งนะเว้ยข้ามีความร้อนที่ร้อนพอที่สามารถหลอมละลายใครบอกให้กลายเป็นขี้ได้แกเต็มตัวแหลกเหลวได้เลยจ้า
เฮ้ยยามกันไปเถอะเดี๋ยวแกรู้ว่าแกเป็นใครอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยดูข้างหลังไม่มีนะ <laughs> นี่ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับนะสงสัยเป็นประตูไปไหนก็ได้ของคิงคองและตอนนี้ดูเหมือนว่าคิงคองจะไม่เดินมาเลย
ไม่หรอกมันเป็นแผนของข้านะพวกข้าจะคอย support จากทางด้านหลังยังไงล่ะฮ่าฮ่าข้าจะได้ไม่ต้องไปโดนลูกหลงจาก damage ที่เป็น AOE หรือว่า damage ที่เป็นวงกว้างนั่นแหละฉันได้ support อยู่ทางด้านหลังส่วนไกแกนก็ไปแทงเอาแล้วกันนะถึงฉันจะถึกกว่าไกแกนแต่เถอะแต่ว่ายังไงก็ช่างเถอะไกแกนมันไม่มี skill โจมตีระยะไกลใช่ไหมล่ะและตอนนี้เดสทรอยาดูเหมือนว่าแกจะตายไปแล้วนะก็เหลือแค่โอ้โห Burning Godzilla นะครับแกอย่าระเบิดใส่ไกแกนโอ้โหฉันยังพูดไม่ทันขาดคำเลยไม่ไอ้ Burning แกฉันจะล้างแค้นให้นี่เอาดิแกเหลือเลือดนิดเดียวแล้วแกคิดชนะฉันได้เหรอมาดิมาดิ <laughs> ฉันเก่งอยู่แล้วกับคนที่ไม่มีทางสู้อะมา ดูไอ้ด้วยนะว่าคนฉลาดเขาต้องสู้กันยังไงถึงจะชนะนะ <laughs> ก็ไม่อยากจะโม้ความเก่งของข้าข้าจัดการคนเดียว3ศพเลยนะนี่ฮะเราจะแยกศพออกมาให้ดูเลยนี่ไกแกนออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้เดทอยาก็ได้นี่โอ้โหยิ่งตัวใหญ่ๆแล้วมันลอยแล้วมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมีอะไรบ้าง
เดสทอยาก็ตกแล้ว
นี่นะครับสำหรับตัวเดทอยาข้างในนะครับนะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ขนาดมันตายลูก GM ยังดูเท่อยู่เลยโอเคนะส่วนไอ้ตัวข้างบนนี้นะครับสำหรับไอ้ Burning Godzilla นะพอมันตายปุ๊บมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับคือเกล็ดมันไปแล้วเว้ยไอ้ครีบมันไปแล้วแต่ว่าลำแสงมันยังอยู่นะครับ <laughs> จุดที่เป็นแสงสีแดงยังอยู่แล้วก็มีขนนกยังอยู่แล้วก็ยังมีไฟที่ติดอยู่กับตัวนะครับ <laughs> ซึ่งคิงคองนะครับน่าก็จะเป็นผู้ยืนหยัดตัวสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าแกเอาคิงคองหายไปไหนวะคิงคองเฮ้ยคิงคองหายไปไหนเอ้าอ๋อมันเดินอยู่ไอ้กูมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย สายตานี่ไปขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหคิงคองมันลากไม่ไปวะแล้วทำไมมันเดินอย่างนั้นวะนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็จบเพียงเท่านี้เลยสำหรับ15 นาทีนี้นะครับโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันบาย